สวัสดีครับพบกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับ หลังจากที่ผมได้ขยี้หมอปลามา สัปดาห์เต็มๆนะครับ ตอนหลังหมอปลาก็เงียบหายไปนะครับรวมทั้งสื่อมวลชน แทบทุกช่องนะครับไม่มีการลงข่าวหมอปลาเลย นะครับไม่รู้ว่าจะนัดแนะกันอย่างไรนะครับแต่ปรากฏว่า เมื่อวานนี้นะครับ หมอปลาก็บุก ไปหา หลวงพี่น้ำฝนนะครับแบบที่เขาเคยท้าทายกันไว้ หลวงพี่น้ำฝนเคยท้าทายหมอปลาว่าบุกมาวัด ของท่านเมื่อไหร่ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ เพราะว่าไม่รู้ พวกศิษยานุศิษย์ของหลวงพี่ที่อยู่ในวัดนี้ จะเซอร์ไพรส์อะไรหมอปลาก็คือว่าเหมือนกับว่าถ้ามาเนี่ยหมอปลาโดนกระทืบแน่ ลักษณะนั้นนะครับแต่ท่านไม่ได้พูดแบบนั้นแต่ผมแปลความให้ว่า ถ้าหมอปลาแน่จริงนะครับไปบุกวัดนู้นวัดนี้วัดนั้น ถ้ามาวัดที่หลวงพี่น้ำฝนอยู่เนี่ย โดนศิษยานุศิษย์กระทืบแน่ลักษณะนี้ แล้วหมอปลาก็โต้คารมบอกว่าหลวงพี่น้ำฝนระวังตัวให้ดีเหอะ เอาศพ เอาสังขารเอาร่างของเกจิมาทำมาหากิน แล้วก็ให้หลวงพี่น้ำฝนเนี่ยไปดูแลรถ ที่ท่านสะสมไว้เถอะ เดี๋ยววันหนึ่ง หมอปลา จะบุกไปที่วัดหลวงพี่น้ำฝนโอ้โหต่างคนแม่งต่างเจ๋งมากๆเลย ผมนี้ ศรัทธา ทั้งหมอปลาศรัทธาทั้งหลวงพี่น้ำฝน เพราะหมอปลาเนี่ย มันอัปเกรดตัวเองขึ้นมาจากมือปราบสัมภเวสีเป็นมือปราบอรัชชี มันจะไปบุกหลวงพี่น้ำฝนก็แสดงว่าหลวงพี่น้ำฝนเป็นอรัชชีสิ ที่มันจะไปบุกอะนะครับ แล้วก็ศรัทธาหลวงพี่น้ำฝนว่าโคตรเจ๋งเลยกล้าจริงๆเลยที่ต่อปากต่อกรกับหมอปลาแสดงว่าหลวงพี่น้ำฝนนั้นบริสุทธิ์ผุดพอง ไม่มีดังข้อกล่าวหาของหมอปลา แล้วอะไรเกิดขึ้นครับ ถ้าเป็นภาษานักเลงนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ กระจอกทั้งคู่เลยทั้งหลวงพี่น้ำฝนทั้งหมอปลา ผมก็ไม่เข้าใจว่าหมอปลา มึงตั้งตัวเป็นมือปราบอรัชชี แต่ หลวงพี่น้ำฝนมึงยังไม่ได้สะสางเขาเลยการที่เขาเอาร่างของเกจิไปทำหากินน่ะ หมอปลายังไม่ได้สะสางเลยการที่หลวงพี่น้ำฝนเนี่ยสะสมรถ หมอปลายังไม่สะสางเลย ที่คุณคุยไว้คุยโม้ไว้เสียงดังไว้ แล้วอยู่ๆก็บุกไปที่วัดจริงๆ บุกไปขอขมาบุกไปขออภัย ถึงที่เลย ถ่ายรูปออกมายิ้มแฉ่มกันทั้งคู่ ทั้งหลวงพี่น้ำฝนทั้งหมอปลา แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าหลวงพี่น้ำฝน ที่คุยโม้ว่าจะเซอร์ไพรส์หมอปลา ถ้ามาที่วัด ก็นี่คือการเซอร์ไพรส์ไง คือถ่ายรูปแล้วก็ยิ้มแฉ่งกันทั้งคู่ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต่างคนต่างสมประโยชน์กัน เฮ้ยมึงไม่มายุ่งกับกูนะ กูก็จะไม่ไปยุ่งกับมึงนะ ตราบใดที่มึงมายุ่งกับกูมึงเจอกู ความคิดเหมือนกันทั้งคู่เลย หมอปลาก็คิดว่าถ้าไอ้หลวงพี่น้ำฝนนี่นะมายุ่งกับมันนะเจอกูหลวงพี่น้ำฝนก็คิดว่าถ้าหมอปลามายุ่งกับท่านนะเจอกู ปรากฏว่าต่างคนต่างไม่ยุ่งต่างคนปองดองต่างคนต่างสมานฉันท์ ยิ้มแฉ่งและหมอปลายังประกาศว่า ต่อไปนี้หลวงพี่น้ำฝน กับหมอปลาจะไปลุยปราบ พระอรัชชี คล้ายๆรวมแก๊งกันน่ะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่า หนึ่งรูปหนึ่งคนมันรวมแก๊งกันได้ยังไงวะ งงมากๆงงจริงๆโคตรงงเลย ศักดิ์ศรีของพวก มึงพวกท่านอยู่ที่ไหน สิ่งที่มึงบอกมานะหมอปลามึงมีอุดมการณ์นะ มึงไปบุกนู่นบุกนี่เพื่อที่จะต้องจัดการ คนเร็วๆพระเร็วๆเอาที่มึงบอกมานี่มึงคอนเทนต์เท่านั้นใช่ไหม มึงไม่ได้มีอุดมการณ์ส้นตีนเหี้ยอะไรเลยใช่ไหม มึงทำเพื่ออะไร แล้วทำไมมึงต้องไปขอโทษหลวงพี่น้ำฝน ไปขอโทษทำไม คนที่มึงไปลาวีมึงไปละลานเขาเป็นเยอะแยะมากมายพวกพระทั้งหลายเนี่ยมึงทำไมไม่คิดจะไปขอโทษ พวกเจ้าสำนักทั้งหลายเนี่ย ที่เขาไม่มีความผิดที่มึงไปละลานเขามึงทำไมไม่ไปขอโทษ ไม่เข้าใจเลย นะ งงกับพวกนี้มากสรุปแล้วไปอยู่แก๊งเดียวกันแล้วและยังจะมีหน้าจะมาปราบอลัชชี ไอ้ส้นตีน คนอย่างพวกมึงคนอย่างพวกท่านน่ะไม่มีสิทธิ์จะไปปราบใครมึงปราบตัวพวกมึงเองดีกว่า หลวงพี่น้ำฝนก็ดูแลวัดตัวเอง แล้วก็พยายาม ทำสิ่งที่ดีที่ไปเจิมหน้าเนี่ย ไอ้ปากกาเมจิกเนี่ยเกือบโดนตัวผู้หญิงเลยไปเจิมหน้าผากเนี่ยมึงระวังหน่อย ท่านระวังหน่อยหลวงพี่น้ำฝน มันไม่ควร และไม่ควรที่ไปเจิมหน้าผู้หญิงใกล้ๆด้วย แล้วหมอปลาไม่จัดการว่าอย่างนี้ไม่จัดการ งงผมงง วันนี้ก็ทนไม่ไหวเลยต้องมาไลฟ์ณเวลานี้เพื่อประกาศให้รู้ว่าหลวงพี่น้ำฝน หมอปลา ถ้าเป็นภาษานักเลง พวกท่านพวกมึงกระจอกมาก นะครับ ตอนนี้นะครับ พระนางพญาสยามที่ผม แจกนะครับ ผู้ที่ inbox มาผมครบ100 องค์แล้ว นะครับก็คุยกับทีมงาน ว่าจะต่อให้นะครับ จะมอบให้อีก100 องค์ นะครับแล้วก็ วันนี้จะแพ็คแล้วพรุ่งนี้จะส่งนะครับเพราะผมเพิ่งกลับจากกรุงเทพมหานครมาพรุ่งนี้จะส่งไปทาง EMS นะครับให้กับ ผู้ที่ สอบถามมาผู้ที่ โอนเงินค่าส่งมา50 บาท ผู้ที่ รอรับพระนางพญาสยาม นะครับ พระนางพญาสยามนี่เป็นเข้าพิธีใหญ่มากๆนะครับมีครูบาบุญล้อมนะครับมีอาจารย์จ้ำศรีบุรพา เป็น มานั่งปกนะครับมาทำพิธีบวงสรวงมาทำพิธีพุทธาภิเษกนะครับแล้วก็มี หม่อมหลวงวันชัยนวรัตน์มาเป็นประธานในพิธีนะครับแล้วมีผมเป็นประธานจัดงาน นะครับปกติให้บูชา 499 บาทเพื่อที่จะ นำเงินเนี่ยไปสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาที่วัดราชบูรณะเท่าองค์จริงนะครับแต่ช่วงนี้โปรโมชั่นนะครับแจก เพื่อนๆที่ เข้ามาทักทายใน inbox และเข้ามามีความประสงค์จะรับ พระนางพญาสยามนะครับ ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณ ช่อง YouTube ทั้งหลายแหล่นะครับที่ นำคลิปของผมไปออกนะครับขอบคุณมาดามลาเต้นะครับขอบคุณแฉสี่ Channel ขอบคุณแฉยันเงา Channel ขอบคุณก๊อกก๊อกนิวขอบคุณเปลือกเผือกจ๋าขอบคุณข่าวเชฟยันมาแล้วขอบคุณแสน ศรีนรินทร์สเตชันนะครับขอบคุณหมอโอมือปราบสัมภเวสี ขอบคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มนะครับขอบคุณ มหามุนีแฟมิลี่ขอบคุณเอ็มสตูดิโอขอบคุณอิสระกนูนิตขอบคุณอาจารย์กิตขอบคุณชาติชายมาแล้วนะครับแล้วก็มีอีกหลายคลิปนะครับ หลายช่องนะครับที่นำผมไปเดี๋ยวผมจะไปค้นให้นะครับแล้วก็มีบางช่องนะครับมีผู้ชมน้อยมากเดี๋ยวผมจะมาประชาสัมพันธ์ให้นะครับเพื่อที่ให้เข้าไปชมในช่อง YouTube ของพวกเราครับเพื่อที่จะมีกำลังใจการทำช่อง YouTube นะครับถ้ามีคนดูหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะครับคนทำช่องนี้ก็ จะดีใจจะปลื้มใจ นะครับเพราะว่าการทำช่อง YouTube นี้เราทำกันด้วยใจล้วนๆนะครับ ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรไม่มีค่าแรงค่าตัวอะไรนะครับ ทำไปด้วยใจ มีคนดู มากๆเยอะๆนะครับก็จะมีความสุขสำหรับผมนะครับตอนนี้มีผู้ติดตาม 20,000 กว่าคนแล้วนะครับกริชโพสต์ชาแนล แล้วก็ขอให้ ผู้ที่เข้ามาดู ในช่องกริชโพสต์ชาแนลนะครับกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมก็ต้องการขยับไปทีละหมื่นนะครับ 30,000 40,000 50,000 ถึง100,000แล้วผมก็พยายามจะรายเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ เรื่องราวที่ไม่มีใครกล้าขยี้ ผมจะนำมาขยี้ เพื่อความ ถูกต้องเพื่อความ กระตุ้น เตือนใจคนที่เป็นข่าว นะครับในคอนเซปต์ของผมระดมความคิดสะกิดสังคม ครับ ตอนนี้ก็ inbox เข้ามาขอนางพญาสยามได้เพิ่มนะครับผมมอบให้อีก100 องค์ แล้วก็ เข้าไปกด Subscribe ในกริชโพสต์ ชาแนลนะครับวันนี้ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี